คุณอาจขาดทุนเป็นล้าน คุณอาจตั้งไม่เสร็จ คุณอาจโดนโกง รายละเอียดถ้าเราพลาดเล็กน้อยก็มีผลระยะยาวไปเป็น สิบ สิบ ปี เราทำยังไงให้การสร้างอพาร์ตเมนต์ครั้งแรกไม่ขาดทุน รู้ไหมครับ การสร้างอพาร์ตเมนต์เนี่ยมีรายละเอียดเยอะมาก ถึงแม้ว่าจะดูเหมือนเป็นธุรกิจที่ไม่มีความเสี่ยง เป็นธุรกิจเสือนอนกินก็ตามนะครับ แต่กว่าจะได้มาหนึ่งหลังเนี่ยคุณอาจโดนโกงนะครับ ก็สวัสดีครับภัท Steadfast อาร์ อี ให้บริบทกับท่านผู้ชมนิดนึงนะครับ ภัททำบริษัทบริหารอสังหาริมทรัพย์ให้เช่านะครับ ทั้งบ้าน คอนโด อพาร์ตเมนต์ โรงแรม รายได้จากค่าเช่าปีที่แล้วก็ประมาณ สามล้านห้าถึง สี่ ล้านนะครับผม ตอนนี้ต้นมีนานี้เพิ่งสร้างอพาร์ตเมนต์เสร็จหนึ่งหลังที่บางปะมาสุพรรณบุรีของเราเองนะครับ สร้างของเราเอง แล้วก็ตอนพฤษภาก็ปิดตึกเต็มไปนะครับ วันนี้ภัทอยากจะมาแชร์จุดที่ภัทคิดว่าเป็นบทเรียนปัจจุบันที่ทำพลาดไปกับอพาร์ตเมนต์ แล้วก็เป็นบทเรียนในอดีตที่เคยทำพลาดแล้วก็มาปรับใช้ทำให้อพาร์ตเมนต์หลังนี้สร้างได้สำเร็จ เพื่อให้ท่านผู้ชมไม่จำเป็นต้องไปผิดพลาดซ้ำอีก เรื่องที่หนึ่งเลยนะครับ คือเรื่องที่ดินนะครับ ที่ดินนี้นะครับซื้อมาเป็นตั้งใจจะทำเป็นบ้านอยู่อาศัยเองนะครับ วางแผนเกษียณไว้เรียบร้อย แต่ปรากฏว่าช่วงชะตาชีวิตเปลี่ยนไปก็ทำนู่นทำนี่รอถมดินรออะไรเงี้ยครับ สุดท้ายก็มาทำเป็นอพาร์ตเมนต์เพื่อเอาเงินมาหารายได้แทน ซึ่งทำเลของของดินเนี้ยก็จะเป็นทำเลชานเมืองนะครับ มีความสิ่งอำนวยความสะดวกพอสมควร มีอำเภอ มีเซเว่น มีอะไรพวกนี้ มีร้านค้าอยู่ได้นะครับ อยู่สบายเลยล่ะ แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ใกล้แหล่งงานมากเท่าไหร่ อาจจะมีโรงเรียนชุมชนอะไรเงี้ยบ้าง แต่ก็ไม่ได้มีแบบออฟฟิศอะไรเลยนะครับ ต้องขับประมาณสิบนาทีเข้าตัวเมืองสุพรรณ ซึ่งก็ไม่ได้ไกลเกินไป แต่ก็กว่าคนจะมาเช่าตึกเราก็ติดหลายด่านแล้วพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับบทเรียนเรื่องที่ดินเนี่ยจะมีแค่ว่าถ้าสร้างใหม่นะครับสำหรับอพาร์ตเมนต์เลย ก็จะสร้างในในเมืองนะครับ แต่ก็ต้องดูเรื่องราคา เพราะว่าที่ดินนี้ทำซื้อมาได้ถูกมาสร้างบ้านเนี่ย เพราะมันอยู่ชานเมือง แล้วปรากฏว่าทำได้เต็มก็จริงๆก็จะได้ผลตอบแทนที่ดีที่สุดนะครับ ดินถูกด้วยคนเต็มด้วย แต่มันก็จะมีในแง่ของค่าการตลาดที่ภัทต้องใส่เข้าไปเพื่อให้ลูกค้ามาอยู่ เอ่อไปตลอดตลอดนะครับ ต่างกับถ้าคุณสร้างในเมืองแค่ติดป้ายด้านหน้าก็น่าจะมีคนโทรเข้ามาอยากจะเช่าอยู่ตลอดเหมือนกับอพาร์ตเมนต์ของเพื่อนๆภัทนะครับ โอเค สองครับ ก็คือเรื่องของการออกแบบนะครับ ไม่ใช่แค่สวยแน่นอนละ ไม่ใช่แค่ได้ผลตอบแทนดีนะครับ มันต้อง balance ทั้งคู่นะครับ สำคัญที่สุดเรื่องการออกแบบน่าจะเป็นเรื่องการสำรวจคู่แข่งนะครับ ของภัทเนี่ยคู่แข่งก็มีทั้งที่ใหญ่กว่าแล้วก็เล็กกว่าของเรา ของเราสามสิบสองตารางเมตรรวมห้องน้ำระเบียงนะครับ ของคนอื่นจะมีตั้งแต่ยี่สิบไปจนถึงสี่สิบเป็นบ้านหลังนึงที่จะลดหลังคาอะไรด้วย ราคาเขาก็ถูกกว่าทั้งสิ้นมีตั้งแต่ สองพัน ถึง สามพัน ของเราก็จะมีตั้งแต่ สามพันแปดร้อย ต่ำที่สุดไปจน สี่พัน และ สี่พันห้าร้อย สูงที่สุด การออกแบบที่บอกว่าต้องดูคู่แข่งเนี่ยก็คือหมายความว่าถ้าเขาเล็กเราต้องใหญ่กว่านิดนึงนะครับ ถ้าเขาไม่สวยเราต้องสวยพอประมาณนะครับ แต่ถ้าเขาสวยแล้วเราอาจจะต้องสวยมาก ถ้าเขาสะดวกเช่นเรื่องหลังคาจอดรถ เขาเดินเข้าบ้านเลยเป็นบ้านหลังๆในบ้านเช่า แต่เราเป็นอพาร์ตเมนต์เราต้องมีเดินขึ้นชั้นสอง ก็อาจจะต้องออกแบบให้มันกว้างหน่อย มีร่มหน่อย เดินทางสะดวกหน่อย รถเข็นขึ้นได้ อะไรเงี้ย นะครับก็เพื่อที่ว่าสุดท้ายแล้วในมุมของผู้เช่ามาดูแล้วในราคาเท่ากันนะพูดถึงแค่ราคาเท่ากันก่อนเขาเช่าของเราซึ่งพอเป็นอย่างนั้นแล้วมันไม่มีตลาดมันไม่ได้มีคู่แข่งแบบยิบมากเพราะฉะนั้นเราสามารถดันราคาขึ้นได้อีกเรื่องที่สามครับก็เป็นเรื่องสำคัญใหญ่ๆพอสมควรก็คือเรื่องของการก่อสร้างของผู้รับเหมานะครับอย่างที่หนึ่งนะครับไม่เคยทำไม่มีโฟร์แมนคุณต้องไปตรวจอาทิตย์ละครั้งก็ยังดีดีไม่ดีต้องทุกวันนะครับ ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของผู้รับเหมาด้วยสองคือเรื่องของผู้รับเหมานะครับผู้รับเหมาเนี่ยสำหรับภัทตอนนี้นะภัทดู key แค่สองอย่างหนึ่งก็คือเขาเคยทำโปรเจกต์ระดับเราเนี่ยจบสำเร็จแล้วหรือเปล่านะครับไม่ฟังคำพูดนะครับไปดูของจริงไปสัมภาษณ์คนจ่ายตังค์ให้เขาในอดีตสองก็คือเรื่องของผู้รับเหมาต้องมีเงินมาทำงาน หมายความว่าเขาจะให้เราสำรองทุกอย่างให้เราจ่ายทุกอย่าง ให้เรา advance ทุกอย่างนี่ไม่ได้ใครทำธุรกิจก็จะรู้นะครับทำธุรกิจต้องใช้เงินถ้าเขาไม่มีเงินคือเขาทำธุรกิจไม่ได้เขาก็จะเป็นคนที่ทิ้งงานเราเป็นคนที่เอาเงินเราไปโกงเราไปนะครับก็เคยมีปัญหาในอดีตนะครับเดี๋ยวจะแชร์ให้ฟังสำหรับคนนี้นะเขา งวดตึกเนี้ยพสร้างมาสิบสองล้านก็ผู้รับเหมาแบ่งงวดทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าแฟร์มากๆมากๆเลยนะครับงวดแรกจ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ สร้างจนงานเกินงวดแล้วก็จ่ายทีละ สิบ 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 นี้ก็เป็นการทำงานที่ค่อนข้างสบายใจมากๆนะครับนั่นคืองวดแรกอีกจุดหนึ่งที่สำคัญก็คืองวดรองรองสุดท้ายหรืองวดสุดท้ายนะงวดสุดท้ายไม่เท่าไหร่หรอกรองสุดท้ายหรือ สองสาม อันก่อนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นงวดที่มีความเสี่ยงเพราะว่าเวลาก่อสร้างจริงเนี่ยโครงสร้างมันเห็นชัดแต่พอรายละเอียดงานสถาปัตย์เนี่ยมันเห็นไม่ชัดงานไฟมันประเมินมูลค่ายากบางคนมีฝีมือคิดแพงบางคนคิดถูกนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราคำนวณก่อนที่จะจ่ายงวดเนี่ยก็ขอแค่ว่าคุณเข้มงวดกับตัวเองนะครับคำนวณให้ว่างวดที่เหลือมันยังเพียงพอถ้ามันไม่เพียงพอแต่สัญญามันระบุไปแล้วเราสามารถเจรจาใหม่ได้ นะครับเช่นว่าสัญญามันเหลืออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าคุณจ่ายงวดนี้ไปแต่ปรากฏว่าถ้าคุณจ่ายงวดนี้คุณดูแล้วว่างานที่ยังเหลือโหมันเหลือตั้ง สามสิบ สี่สิบ นะก็อาจจะต้องคุยกับผู้รับเหมาว่างวดนี้อาจจะต้องขอรอไปก่อนให้งานมันตามมาก่อนถึงแม้ว่าจะผิดกับระบุในสัญญาก็ตามเราคุยกันแฟร์ๆก็น่าจะโอเคข้อที่สี่นะครับถ้าตึกเต็มมันคือจุดจบของจุดเริ่มต้นแต่มันคือจุดเริ่มต้นของอนาคตที่เหลือทั้งหมดนะครับหมายความว่าคุณอย่านิ่งดูดายคุณอย่าเอาเงินประกันที่คุณได้จากค่าเช่าทั้งหมดเนี่ยไปเที่ยวเล่นนะครับมันยังมีต้องทำอีกอย่างน้อยสามอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการดู product ดู pricing ก็คือดูค่าเช่ากับดูตึกนะครับว่าคนที่เช่ามาแล้วเนี่ยมันเจอปัญหาอะไรบ้างมี request มี comment มีอะไรบ้างที่เราต้องปรับปรุงเช่นอย่างอพาร์ตเมนต์ของภัทเนี่ย ไม่มีหลังคาโรงรถอย่างที่บอกก็เป็น pain point ของผู้เช่าพอสมควรตอนนี้ก็น่าจะเก็บตังค์เตรียมแก้ปัญหาให้เขาอยู่เพราะภัทรู้ว่าถ้าภัทแก้แล้วอนาคตคนที่จะมาเช่าภัทก็จะไม่มีข้อท้วงติงเรื่องนี้สองเอ่อเรื่องของค่าเช่านะครับถ้าเราปรับปรุง product เช่นเราปรับปรุงหลังคาโรงรถเนี่ยแล้วมันทำให้ demand มันสูงขึ้นหรือมันคนมาดูแล้วมันเช่าเลยมันค่อนข้างเต็มตลอดก็จะดันราคาค่าเช่าสูงขึ้นได้อย่างน้อยตามเงินเฟ้อแปลกมากเลยนะครับก่อนที่เขาจะสร้างหลังเนี้ยภัท survey ตลาดอพาร์ตเมนต์มาเป็น สามสิบสี่สิบ หลังนะครับที่เขาประกาศขายที่เขาปล่อยโทรม renovate รอรอคนมา renovate ให้เช่าเนี่ยทั้งสิ้นเลยเนี่ยคือทำเลเขาก็โอเคนะแต่เหมือนเขาไม่มีตังค์มาทำเพิ่มไม่มีตังค์มาปรับปรุง product นะครับทั้งที่รายได้ค่าเช่ามันก็เข้าตลอด ซึ่งก็ภัทสรุปเอาเองว่ามันเป็นการที่เขาไม่ได้วางแผนปรับปรุง product เขาอาจจะใช้เงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับตัวภัทนะครับอพาร์ตเมนต์รายได้สมมติ สี่พัน บาทเนี่ย สองพัน บาทเนี่ยภัทเก็บไว้เป็น maintenance เก็บไว้เป็นงาน renovate ปรับปรุงนะครับ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อาจจะถือเป็นรายได้เข้าส่วนตัวเข้าบริษัทหรือเป็นอะไรก็ว่ากันไปหนึ่งคือเรื่อง product กับ pricing นะครับสองก็คือเรื่องของการตลาดการตลาดออนไลน์เนี่ยด้วยความที่ทรัพย์ภัทอย่างที่บอกว่าอยู่ในทำเลชานเมือง ดูแล้วว่าน่าจะต้องทำไปตลอดนะครับ ถ้ามีคนออกก็ต้องทำต้องเปิด ad ต้องทำอะไรเงี้ยเพื่อให้มีคนกลับมาเช่าเพิ่ม การที่คนจะผ่านไปผ่านมาแล้วโทรมาเนี่ยมันเป็นไปได้ยากสำหรับตึกของภัทดังนั้นนะครับเรื่องรีวิวดีก็เป็นพื้นฐานที่ภัทก็ทำแล้ว เรื่องของการใช้โพสต์ทุกชนิดทุกเว็บไซต์จะรู้จักจะ Living Insider จะ Facebook จะ See My Home Fast ว่า Property Hub Rent Hub อ่ะต่างๆก็ใช้ให้ครบนะครับ ก็มันเป็นเรื่องพื้นฐาน แล้วก็ถ้าทำเสร็จแล้วที่มากกว่าพื้นฐานนิดนึง ซึ่งยุคนี้ก็อาจจะเรียกว่าพื้นฐานได้แล้วก็คือการยิงโฆษณา นะครับไม่ว่าจะ TikTok Facebook Social อะไรต่างๆ ก็ถูกคนถูกตำแหน่งถูกเวลาทำคลิปให้มันดูดีน่าสนใจสมกับความเป็นจริง ก็จะทำให้มีผู้เช่าเข้ามาได้ไม่ยาก เรื่องสุดท้ายก็เป็นเรื่องของแผนอนาคตครับ ก็คือเป็นเรื่องของการ refinance การเอาเงินมูลค่าทรัพย์สินที่เราอยู่ในตึกทั้งหมด cash flow ค่าเช่าที่จะเข้ามาในอนาคตทั้งหมดสัญญาที่เรามียาวๆเนี่ยดึงออกมาเป็นเงินก้อนปัจจุบัน ยอมจ่ายดอกเบี้ยบางส่วนให้ธนาคาร หรือให้นักลงทุนหุ้นส่วนนะครับ แล้วเราก็เอาเงินก้อนนั้นมาสร้างโปรเจกต์ใหม่ในปัจจุบัน แล้วเราก็ยังมีส่วนต่างอันเดิม แล้วก็สร้างกำไรเพิ่มในโปรเจกต์ใหม่ๆต่อเนื่องไป ก็เป็นไอเดียที่ที่ไม่ใช่ไอเดียแล้วล่ะ มันกลายเป็นกลยุทธ์ของภัทไปแล้ว อันนี้ต้องเรียนตามตรงว่ายังไม่ได้ทำต้องมาแชร์กันอีกทีในอนาคตนะครับ แต่ก็เป็นเรื่องที่เราโฟกัสกันต่อไป ก็สรุปนะครับ สรุปให้ฟังอีกทีสี่เรื่อง หนึ่งก็คือเลือกที่ดินทำเลมีแหล่งงานแหล่งชุมชนใกล้เมืองจะดีที่สุดนะครับ แต่ก็ดึงออกมา balance กับค่าที่ดินได้นะครับ ถ้าในเมืองมันแพงไปก็ถอยออกมา แต่ก็เตรียมใจทำการตลาดให้มากกว่าปกติมากกว่าในเมืองเอ่อเรื่องผังเมืองนะครับ ก็เช็คให้เรียบร้อยว่ามันได้ของเราอันนี้ไม่มีปัญหาเลยไม่ได้พูดอะไรสองครับก็คือเรื่องของการออกแบบนะครับ เทศบาลออกแบบก่อนนะครับ ก็จะได้ใบอนุญาตง่ายหน่อยนะครับแล้วก็ เติมด้วยสถาปนิกมืออาชีพนะครับ ความสวยงามมาทีหลังก็จะประหยัดด้วยได้ใบอนุญาตง่ายด้วยนะครับ แต่อันนี้ก็จะเสริมบทเรียนให้ว่าเราพลาดไปเรื่องโรงแรมนะครับคือเราทำอพาร์ตเมนต์แล้วก็ออกแบบอพาร์ตเมนต์แต่จริงๆแล้วควรจะออกแบบเผื่อโรงแรมไว้ เพราะว่าถ้าหารายได้โดยวิธีการปล่อยเช่ารายเดือนไม่ได้ เรายังพลิกเกมไปเล่นรายวันได้อพาร์ตเอ้ยโรงแรมได้ สร้างรายได้ได้สี่ห้าเท่านะครับ ถึงแม้ว่างานจะหนักกว่า แต่อันนี้ก็คือเราตันแล้วเราทำไม่ได้เลย นอกจากจะทำผิดกฎหมาย ซึ่งเราก็ไม่อยากทำโอเคสามก็คือเรื่องของการจัดการก่อสร้างผู้รับเหมางวดคำนวณให้เรียบร้อยก่อนจ่าย ถ้ามันงานมันไม่ถึงแต่เบิกแล้วตามสัญญา แต่ว่าสัญญาทำไม่ดีเจรจาใหม่ได้กลางงานก็ยังได้ เช็คฝีมือจริงๆนะครับ จากคนจ่ายเงินก็จริงๆ แล้วก็สี่ครับก็คือเรื่องของถ้าตึกเต็มแล้วให้เตรียมใจทำงานต่อระยะยาว ไม่ใช่เอาเงินไปกินเที่ยวหมด มีงานให้ทำอีกเยอะเลย ถ้าดูแล้วท่านผู้ชมชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้ อีกสักพักจะเป็นเรื่องของบ้านบังคับคดี ยังไงพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ